มันจะทุกเรื่องเลยนะเรานี่ มันก็ดีนะมันก็สุดสุดทนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ย บางคนเขาก็ยังบอกว่า หลวงพ่อไม่รำคาญมันมั่งเลยคนคนนี้ คนบางคนนี่แปลก วันวันหนึ่งพูดไม่หยุด เออ ถามแต่นั้นนะ ไอเราก็กำลังงานเยอะ เดี๋ยวขอถามสักคำนึงนะ แล้วเดินไปด้วยก็ตามมาอีกนะ ขอถามสักคำ ทำไม วันนี้ก็เลยบอกโยม เอาไว้วันอื่นได้ไหม อยากจะมาขอบวช ให้เราตอบว่าบวชได้เมื่อไหร่ จะตอบได้ไงกระทันหัน เขาก็ต้องดูสมัยก่อนเขาอยู่ทิฏฐิยะคืออยู่ขันนาค ต้องอยู่บนจน ทิฏฐิละลาย ตอนนั้นอยู่สวนโมกเลยนะบางคนอยู่สามปียังไม่ได้บวช อยู่เป็นนาคสามปีไม่ได้บวช เออ หลวงพ่อชาติบอก ต้องให้นิสัยมัน เปลี่ยนบ้าง ถ้าไม่เปลี่ยนแล้วไปจัดบวชอะไรแล้วก็ก็เป็นของเขาแบบเดิม เป็นแบบเดิมไม่หยุดไม่หย่อน แหม ก็บางทีก็ต้องทนฟังนะ บางทีก็หึมหึมนิดนิดเหมือนกัน เมื่อไหร่มันจะหยุดที เออ แปลก ชีวิตนี้ ต้องมา เจอคนที่น่ารำคาญ เยอะจริงๆคนน่ารำคาญ บางคนก็รำคาญ มาขออยู่เรื่อยเลย ขอนู่นขอนี่ขอนั่น เมื่อสองวันนี้ มีคนแจกว่า อยากขอวัวไปให้หลานเลี้ยง พอให้ไปตัว ขออีกตัวนะ หลานอีกคนนึง พอให้ไปอีกตัวที่สองแล้ว เมื่อวานเนี่ยมาอีก ขอลูกมันสักตัวได้ไหม เออ ขี้ขอขอจริงๆ คนขี้ขอนี่ถนัดเอ่ยแกเอ่ยปากไม่กระดากเลยนะไอ้ขอเขาเนี่ย ไอ้เรานี่จะขออะไรใครมันกระดากปาก เอ้ก็หาว่าเป็นคนขี้ขอ เนี่ยคนไม่มีหลักการไม่มีวิธีการ ไม่ดูจังหวะเวลา ให้เท่าไหร่แล้ว บางทีมันเคยมีนะ ให้ไม่รู้จักพอเอ้ยไม่ให้แล้วรำคาญ โลภมากเลยลาภ ถ้าได้สองตัวแล้วพอก็ก็ได้ไปเลย ทีนี้ ไม่ได้ไม่หยุด ได้คือ ได้สอง เลยวาหักหมด ไม่ได้เลย เอ้า นั้นเราทำอะไรนะ ขอให้ถือหลักปักหลักไว้ว่า ทำเต็มที่ ได้เท่าไหร่ ก็เท่านั้น ทำเต็มที่ ได้เท่าไหร่ เท่านั้น ไม่ใช่แม่จะต้องเอาเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นพอไม่ได้อย่างใจที่อยากจะได้ มันก็มานั่งทุกข์ใจ ก็บอกแล้วในโลกนี้ไม่มีอะไรจะได้อย่างใจเราทุก อย่าง นึกถึงไอ้ลูกที่มัน ขอพ่อแม่แล้วไม่ให้มันตีพ่อตบแม่เนี่ย โอ้โห มันคิดได้ยังไง แต่มีบ่อยตอนนี้นะมีถี่มีเยอะมากเลย ที่ขอไม่ให้แล้วตีตบ ตายเลยก็มี มันถ้ามันติดยานี่นะโยม ถ้ามีลูกติดยา ถ้ามันขออะไรถ้าจะไม่ให้นะ อย่าบอก ไม่ให้พูดใส่หน้ามันแรงๆเนี่ย เดี๋ยวกูไปดูก่อนนะ มันยังเหลือจะให้มึงได้บ้างไหม <laughs> แต่ไปไปพ้นๆก่อน ถ้าจะพูดไม่ให้ก็หมายความว่าขึ้นรถแล้วไปเลย ถ้าอยู่ตอนนั้นเนี่ยมันฟันเอาตีเอา ก็ตายสิ เพราะฉะนั้นต้อง วิธีสำคัญ วิธีรักษาตัวรอด หลักการแล้วอุดมการณ์แล้ววิธีการ ต้องให้ได้ สามอย่างนี้ พุทธศาสนา ถือหลักไว้อย่างนี้ วางเกณฑ์ไว้อย่างนี้ เราค้นหาเถอะ วิธีอะไรแปลกๆดีๆเนี่ย ไปดูพวกอะไร ผู้หญิงนี่ก็มีอะไรนะ แม่บุญเติมตรงบุญเต็มอะไรเนี่ย เคยจำเคยได้ยินชื่อไหม โอ้ยเป็นผู้หญิงเก่งมาก เป็นผู้หญิงที่ มีปาฏิหาริย์ แล้วอุบาสิกากี อู้ ไปอ่านดูบางตอนบางประวัตินี่ เหลือเชื่อเลย หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่า เป็นอุบาสิกา ชั้นหนึ่งเลย ชมเลยว่า เอาจริง ตั้งสำนักปฏิบัติจริง ก็มีมาเรื่อยๆนะ ผู้หญิงเนี่ย ล่าสุดนี่ก็อะไร แม่ชีอะไร สันสนีนี่ ผู้นี้ก็ เพิ่งตาย แกเป็นโรค มะเร็งเนี่ย แต่ก็รักษาด้วย จิตตานุภาพ ก็ทำให้แก คนป่วยเจ็บเนี่ย ไม่มีวิธีอยู่กับความป่วยเจ็บเนี่ย โง่ หลวงพ่อพุทธทาสบอก ความเจ็บไข้มาตักเตือนให้ฉลาด บางคนร้องไม่ได้เรื่องได้ราวเลย ไม่ฉลาดเลย อาจารย์ ที่เป็นไปสอนธรรมด้วยกันตอนนั้น ปรากฏว่า แกไปบรรยายธรรมกับอาตมา นับเป็นสามสิบสี่สิบครั้ง ต่อมาแกเป็นมะเร็ง ผมผมร่วงหมดเลย เราก็ไปเยี่ยม ตั้งใจจะไปปลอบใจ พอจะพูดปลอบใจกัน ไม่ต้องปลอบ ฉันไม่กลัวมันเลย มันทำฉันตายมันก็ตายด้วย ไปพูดอย่างนี้ คนมีวิธีคิดแบบนี้เนี่ย มันคิดแล้วสลายทุกข์เลยนะ เออ ไอ้คนนั้นมากูไม่น่ามาป่วย กูไม่น่ามาเจ็บ ไอ้เนี่ย เออ มึงทำกูตาย มึงก็ตายด้วย เพราะมะเร็งมันต้องตายไปกับไอ้คน ที่มันไป เกาะกิน นี่ ไอ้วิธีคิดของคน สำคัญ อย่าไปคิดอย่างนู้นอย่างนี้มากมาย คิดไม่ออก แล้วทำไมรู้จะหาทางออกยังไง วิธีที่คิดเป็น แล้วคิดแล้วสบายใจ ควรเก็บกักเอาไว้ ให้เป็นยุ้งฉาง เก็บใส่ยุ้งใส่ฉางไว้ เวลาหิวเมื่อไหร่ก็ เอามาต้มมาแกง มา ทำ กิจกรรมกับมันซะ ให้ดีเลย คนเราเนี่ยนะจริงนะ มันยังไงก็ต้องเจ็บต้องปวด อามาตอนที่ กุฏิหมุนเนี่ย โอ้โห หมุนแบบ ประหลาด ไม่เคยพบในชีวิต ธรรมดาหมุนก็มันหมุนอย่างนี้ใช่ไหม แต่แปลกมีอยู่ครั้งสองครั้ง มันหมุนอย่างนี้ มันหมุนขาขึ้นหัวลง ไอ้หมุนแบบนี้ โอ้โห นึกว่าตายแล้ว นึกว่าตาย ตอนนั้นนึกว่า อะไรรู้ไหม อ๋อมาแค่นี้เอง อ๋อเรามาแค่นี้เอง เออ มันไม่ได้หมุนแบบหมุนอย่างนี้ มันหมุนขาขึ้นหัวลง นั่ง ลงเลย มาแค่นี้เอง แต่อย่าตายแบบใจเศร้าหมองก็แล้วกัน ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ ตายก็ตาย อยู่ก็ได้ ตายก็ไป อ๋อ ไม่ดี อย่างโยมพ่ออาตมานี่ประหลาด ให้ไปหาหมอไม่ยอมไป ให้กินยาก็ไม่กิน เอ้า เขามันเป็นเองอ่ะ เดี๋ยวมันก็หายมันเองอ่ะ อืม แต่ก็แปลกนะ ก็เป็นไม่นานอ่ะ สามวันสองวันหายอีกแหละ แต่ไม่ได้ไปรักษานะ อันนี้ส่งโรงพยาบาลเลย เออ แต่มาตายเพราะเหล้า กินเหล้าเกินเหตุ กินไม่กินข้าวสามวันสองวัน ธาตุก็เรียกว่าธาตุระเบิด